สวัสดีค่ะ ทักทายกันวันนี้วันเสาร์นะคะ ที่ 12 มีนาคม 2565 ค่ะ วันนี้หนิงก็ เดินทางมาที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของหนิงอยู่ที่วัดพระธาตุวาโยนะคะ ฉะเชิงเทราค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะสำหรับท่านใดที่มาเที่ยวนะคะ ที่วัดพระธาตุวาโยหลวงพ่อปลดหนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนิงจะถ่ายให้ดูนะคะว่าเรามีต้นไม้อะไรบ้างนะคะ ที่จำหน่ายค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ที่หนิงจำหน่ายอยู่นะ ที่วัดพระธาตุวาโยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีต้นไม้อะไรบ้างนะคะ หนิงก็จะมีหลายอย่างนะคะ ก็จะมีทั้งบอนสีนะคะ แล้วก็ว่านนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูกันนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมีต้นไม้จำหน่ายกันหลากหลายนะคะ แล้วก็เป็นไม้มงคล ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ว่านลูกไก่ทองนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นบอนสีนะคะ แล้วก็มีแคคตัสนะคะ นี่ค่ะ มีค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นป้ายหน้าร้านของเรานะคะFacebook เพจต้นกล้วยป่าค่ะ Facebook พัชรินทร์ แย้มวัดนะคะ เบอร์ติดต่อเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ มาดูมุมนี้บ้างนะคะ มุมนี้ของเราก็จะเป็นมุมกล้วยด่างนะคะ ไม้ด่าง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยตานีนะคะ กล้วยป่าหินอ่อนนะคะ แล้วก็กล้วยป่าปาปัวนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมี ตระกูลโคโลคาเซีย อะโลคาเซียนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ชื่อเมาอิสไลนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบอนกระดาษด่างค่ะ สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมี บอนนาญี่ปุ่นด่างนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นว่านจุงนางนะคะ ว่านมหาเสน่ห์อันนี้ก็จะเป็นแบล็คโคลอนนะคะ นี่ค่ะ แบล็คโคลอน ก็มีมะยมแคะด่างนะคะพริกด่างนะคะ เลมอน แล้วก็สบู่เลือดนะคะ ด้านหลังก็จะมีบอนอีกหลายชนิดเลยนะคะ มาดูมุมนี้กันบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นบอนกระดาษด่างต้นใหญ่นะคะ อันนี้มีไหลติดแล้วนะ ถ้าลูกค้าที่ย้อนดูคลิปที่หนิงขุดนะคะ ก็จะเห็นว่ามีไหลแล้วเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ รากเดินแข็งแรงเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีดินจำหน่ายนะคะ เป็นดินใบก้ามปูแท้ 100% เลยนะคะ แล้วก็จะมีพีทมอสนะคะ เอาไว้ เพาะต้นกล้าหรือเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็จะมีเพอร์ไลท์นะคะ เราจะใช้ในการผสมดินปลูกต้นไม้นั่นเอง เพื่อ เพอร์ไลท์เนี่ยเขาจะช่วยให้ดินโป่งร่วนซุยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีกล้วยเสือพานนะคะ อันนี้จะเป็นกล้วยเสือพานแท้ มีโพเจ็ดสีนะคะ มีส้มจี๊ด นี่ค่ะ ก็จะมีค่อนข้างหลากหลายนะคะ มีต้นจิกเศรษฐี มีต้นลำซำนะคะ ต้นเลมอนนะคะ แล้วก็มีกล้วยดำอินโดนะคะ แล้วก็จะมี Black Magic Black Magic กายนะคะ แล้วก็จะมีมะริดนะคะมะริดเราก็มีนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้ด่างไม้มงคลนะคะ เราจะมีค่อนข้างหลากหลาย ร้านของหนิงเนี่ยจะอยู่ด้านหลังองค์พระพิฆเนศนะคะ
เขาหยุดกันครับบางทีเขาก็มา
นี่ค่ะ
มีบางร้านที่หยุด
นี่นะคะ จะอยู่ด้านหลังองค์พระพิฆเนศนะคะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นเจดีย์นะคะ หากมาไม่ถูกก็สามารถโทรหาหนิงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0923926598 ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมีจำหน่ายค่อนข้างหลากหลายนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ค่ะ แวะมาเที่ยวนะคะทำบุญในช่วงวันหยุดนะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนต้นไม้หนิงด้วยนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็เชิญแวะเวียนมา เที่ยวทำบุญนะคะ ที่วัดพระธาตุวาโยนะคะ หลวงพ่อปลดหนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนต้นไม้แม่ค้าด้วยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะมีต้นไม้หลากหลายจำหน่ายกันค่ะ หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาแต่สนใจต้นไม้นะคะ ก็หนิงมีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ แล้วก็รับประกันการจัดส่งด้วยนะคะ กรณีต้นไม้ได้รับความเสียหายขณะจัดส่งนะคะ ค่ะต้นที่หนิงถืออยู่เนี่ยคือต้นโพเจ็ดสีนะคะ จัดเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกมากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีลายด่างสวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจต้นไม้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามหนิงได้เลยที่เบอร์ 0923926598 ค่ะ บันทึกเบอร์ก็ขึ้นไลน์เลยนะคะ หรือจะติดต่อมาที่Facebook นะคะ เพจต้นกล้วยป่านะคะ ก็ได้นะคะ หรือ Facebook หนิงโดยตรงเลยนะคะ ชื่อพัชรินทร์แย้มวัดค่ะ นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะหน้าร้านที่นี่นะคะ เปิดทุกวันนะคะ แต่ก็จะมีเปิดเร็วบ้าง เปิดช้าบ้างนะคะ แต่เปิดทุกวันเลยนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาแวะทำบุญนะคะ ก็อย่าลืมอุดหนุนนะคะ ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะ เรามีค่อนข้างหลากหลายนะคะ ขอบคุณค่ะ